สวัสดีครับ ผมเสน่ห์วังสารเจ้าของร้านภูคาออฟโรดร้านตั้งอยู่ลำลูกกาคลอง 5 ขาออกก่อนขึ้นมอเตอร์เวย์ 500 เมตรครับ ติดกับบริษัทอะคริลิกไทยแลนด์ครับ รถด้านหลังผมเป็น Ford Ranger Limited ปี 2020 เป็นผลงานของร้านภูคาออฟโรดอีกคันหนึ่งครับ รถคันนี้จะเป็นสเต็ปยกหน้า 5 นิ้วหลัง 4 นิ้ว จะเป็นขับ 2 นะครับ จะไม่มีเพลาขับหน้า คือเราจะเปลี่ยนคานคู่หน้า 2 ชิ้น รถยก 5 นิ้วยังไงก็ต้องใส่คานครับ สเต็ป 5 นิ้วคานจะเล็กกว่า 6 นิ้วครับ แต่ความแข็งแรงยังเหมือนเดิม ราคาก็จะถูกลงครับ คันนี้เราจะใช้แขน drop คันชักเสริมขึ้นมาเพื่อให้ตำแหน่งคันชักอยู่ในระดับที่ใกล้เคียง standard ครับ เราจะใช้ร่วมกับโช้คเดิมนะครับ ใส่ก้อนรองหัวโช้ค 5 นิ้ว แล้วจะมีตัวเสริมคอม้าด้วยครับ แล้วก็ใส่ปีกนกปรับองศาด้านบนเป็นของ option นะครับ มาต่อกันที่กันชนชิ้นหน้าชิ้นใหญ่เลยนะครับ เป็นงานกันชนของ Open End กันชนครอบกินพื้นที่ของกระจังไปเลยครับ เป็นเหล็กที่ประกอบยื่นออกมาจากหน้ากระโปรงรถชิ้นเดียวใหญ่ ๆ เลยครับทำให้ความรู้สึกดุดัน แล้วก็ประกอบด้วยตะแกรงเหล็กหนาด้านหน้านะครับ อันนี้คือเหล็กนะครับ ไม่ใช่พลาสติก เสริมด้วยพวกคานที่เป็นซี่ๆสวยงามเลยครับ ด้านบนก็เจาะไว้ใส่ไฟ 3 ดวง จะต่อกับไฟหรี่ครับ แล้วก็ประกอบด้วยเบ้าไฟตัดหมอกที่หล่อขึ้นมาใหม่ด้วยเหล็กทั้งชิ้นเลย ถ้าใครที่ชอบกันชนแนวอลังการเหมือนหุ่นยนต์ แบรนด์นี้ใช่เลยครับ ไฟหน้าจะเป็นไฟแต่งของ F Sport ครับ มี Daylight แล้วก็มีไฟต่ำไฟสูงในตัว มาต่อกันที่ช่วงล่างด้านหลังบ้างครับ ด้านหลังยก 4 นิ้วจะใช้ก้อนรองปรับองศา สเต็ปรถคันนี้ก็ยังใช้เป็นโช้คเดิมอยู่ครับ โช้คเดิมทั้งหน้าและหลังครับทำงานร่วมกับตัวต่อ 4 นิ้วครับ เพื่อให้การทำงานของโช้คอยู่ในระดับมาตรฐานเดิมครับ ระยะในการยืดยุบเท่าเดิมครับ ทั้งหมดจะขึ้นอยู่กับการวางแผนว่าจะใช้ทุนเท่าไหร่ แล้ววันนี้ผมเอาล้อตัวใหม่ของ Lenso มาทดสอบกับรถครับ เป็น MX Crazy นะครับ ขอบ 20 หน้ากว้าง 10 นิ้ว ออฟเซ็ตลบ 24 กับสเต็ปยกหน้า 5 หลัง 4 ล้อจะพอดีซุ้มเลย ไม่ยื่นออกมาไม่หุบเข้าไปครับ เหตุผลที่เราไม่ลองอะแดปเตอร์ให้มันยื่นมากกว่านี้ เพราะมันจะติดบันไดข้างครับ ยิ่งยื่นยิ่งติดครับล้อเป็น ออฟลึกสไตล์อเมริกันครับ เดี๋ยวนี้รถออฟโรดจะเล่นสไตล์นี้กันเยอะครับ ตัวก้านล้อมีการกลึงขอบคล้ายๆกิ่งไม้ครับ รัดด้วยยาง 37/13.5 R20 ครับ ซึ่งมันก็จะรับกับ wide body ของ Ranger Limited ตัวนี้เลยครับ พอใช้ล้อและยางสเต็ปนี้ เราแค่ปาดปลายซุ้มล้อออกนิดหน่อยครับ ล้อขอบ 20 กว้าง 10 นิ้ว สามารถใส่กับรถเดิมๆ และรถยกได้อยู่ที่ขนาดยางที่เราจะใส่ครับ แต่ถ้าจะเลือกใส่ยาง 37 นิ้ว ต้องใช้กับรถที่ยก 5 นิ้วถึง 8 นิ้วขึ้นครับ ลองไปเลือกใช้กันดูครับ มาต่อกันที่ roll bar ครับ เป็น roll bar ของ Extreme เป็น roll bar ประกอบ 5 ชิ้น มีซ้ายขวาอย่างละ 2 ชิ้น ด้านบนอีก 1 ชิ้นครับ ชิ้นนี้จะเป็นชิ้นใหญ่ เป็นเหลี่ยม เป็นมุมดูดุดัน และก็จะมีแนวต่ออยู่ด้านบนตรงจุดนี้ครับ ส่วนด้านบนจะติดตั้งไฟเบรกกับไฟเลี้ยวไว้ด้วยครับ ชิ้นปลายชิ้นนี้สามารถเปลี่ยนทำสีตามสีของรถได้ครับ เบ้าไฟท้ายจะเป็นของแต่งครับ ยกชุดเปลี่ยนใหม่สวมแทนได้เลยครับ มาต่อกันที่กันชนด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็เป็นงานของ Open End เหมือนกัน ดูอลังการมากครับ กันชนนี้รายละเอียดเยอะครับ หลักๆก็เพื่อความสวยงามด้วยครับ อย่างเช่นไฟถอยทำตัวครอบขึ้นมาเพื่อกันกระแทก อย่างไฟเบรกเขาจะทำเป็นร่องๆ3ลูกสวยงามเลย จะมีเซ็นเซอร์ด้านหลังฝั่งละ2ตัว ถอดมาจากกันชนเดิมใส่กับกันชนเหล็ก อย่างพื้นด้านบนก็ทำเป็นเหล็กเป็นระแนงเป็นซี่สวยงามเลย ด้านข้างจะเป็นเหล็กกลมไซส์เรียวหนาๆเลยครับ มีการฉลุเหล็กและมีตัวหนังสือยี่ห้อ Open End สวยงามครับ และมีจุดยึดเข้าหาแชสซีแข็งแรงมากครับ ฝากถึงคนที่จะใช้ล้อสักชุด ผมแนะนำให้เลือกแบรนด์ที่มีมาตรฐาน รถออฟโรดน้ำหนักมันหลายตันครับ ถ้าใช้ล้อที่มีความแข็งแรง มันจะช่วยเพิ่มความปลอดภัยในชีวิตเราครับ ฝากร้านภูคาออฟโรดด้วยครับ อยู่ลำลูกกาคลอง 5 ใครที่สนใจงานออฟโรดเข้ามาทักทายพูดคุยกับผมได้ครับ